มาพี่น้อง มาดูวิธีเอาลวดออกจากมอเตอร์หกสิบแรง นี่มันพันเป็นชั้นเกล็ดปลาครึ่งช่องเหลือชุดสุดท้ายแล้วเนี่ยนู่นไปดูนู่นนู่นตากล้องดูเอาออกไปแล้วนู่นน่ะ อ่ามาฝั่งนี้ อ่าดูนี่ อ่าใกล้ๆมา เนี่ยพันเป็นชั้นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้น เว้นแปดช่องเนี่ยพันครึ่งช่องแบบชั้นหกชั้น นี่เราจะเอาออกยังไงดูนะ อ่า เดี๋ยวไปหน่อยตากล้อง เดี๋ยวไปนู้นเออ ดูนะเนี่ยนี่เอาออกได้รอบอ่ะไม่ต้องไปงัด นี่ ลอกดึงออกเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนตากล้องใจเย็นใจเย็น นี่ออกนี่เลยอ่ะดูนี่ตากล้องเนี่ยเกี่ยวงี้เลย อ่า ทีละครึ่งช่องเห็นไหมออกแล้ว อ่าพอมันขึ้นมาปุ๊บอ่ะเอาฝั่งหนึ่งที่มันขึ้นมาเนี่ย ม้วนไปเลยเนี่ย เนี่ย ม้วนอย่างนี้เนี่ย แล้วมือนี่จับไว้เนี่ย ถอยนะถอยนิดตากล้องถอยนิดนึงอ่า อ่าดูเนี่ยดู อ่า เขย่าหน่อยหลุดแล้วเห็นไหม อ่าเห็นไหม มันก็จะออกมาอย่างนี้ อ่าพันละ เรียบร้อยอ่าสนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ